สวัสดีครับ วันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อมอบสาระความรู้สิ่งดีๆนะครับ เกี่ยวกับงานประปานะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานซ่อมบำรุงนะครับ งานติดตั้ง งาน ดี ไอ วาย นะครับ หรืองานซ่อมแซมต่างๆ ภายในครัวเรือน หรืองานเปลี่ยนอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ภายในบ้านเรือนนะครับ ที่เราสามารถทำเองได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ จะมีสาระดีๆอะไรมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็ให้เพื่อนๆรอตามติดชมได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ หรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ หรือเพื่อนๆคนใดนะครับ ที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับ เวลาช่างประปาฉบับบ้านๆอัปโหลดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่มีสาระความรู้นะครับ ก็จะ เด้งขึ้นมา ที่หน้าจอ YouTube ของเพื่อนๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมก่อนใครนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ จะนำสาระความรู้สิ่งดีๆอะไรมาให้เพื่อนๆชมนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สาระที่ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ จะนำมาให้เพื่อนๆรับชมนะครับ ก็คือนะครับ การพันเกลียว ก๊อกน้ำประปานะครับ เพื่อนๆบางคนคงคิดว่า เอ๊ะ พันเกลียวก๊อกประปา มันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เพราะว่าในคลิปที่แล้วนะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆก็สอนพันเกลียว ท่อน้ำประปาไปแล้วนะครับ ก็มันจะมีวิธีการและขั้นตอนอย่างไรนะครับ และมันจะแตกต่างกันอย่างไรครับ ก็เพื่อนๆรับชมได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ อันนี้เราจะ สมมุติว่าให้เป็นก๊อกน้ำนะครับ ก๊อกน้ำที่บ้านทั่วๆไปก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าออกมาจากผนังนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะฝังเข้าไปในปูนนะครับ แล้วก็จะโผล่มาเฉพาะด้านนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวก๊อกออกมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่นี่ถ้าเป็นก๊อกนะครับ ที่อยู่บริเวณนอกบ้านนะครับ ที่เราเปิดใช้รดน้ำต้นไม้หรืออะไรในบริเวณบ้านนะครับ ก็จะเป็นลักษณะข้องอแบบนี้นะครับ แล้วก็ ก๊อกนะครับ ก็จะใส่ไปในลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ เมื่อวันหนึ่งวันใดนะครับ ถ้าเกิดมันเสียออกมานะครับ แล้วก็เราต้องการจะเปลี่ยนหรือจะซ่อมนะครับ เพื่อนๆ จะพบปัญหานะครับ ในการที่ว่าเวลาเราใส่ไปนะครับ พันเทปพันเกลียวเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ไปนะครับเนี่ยครับหมุนจนสุดแล้วครับแหงนแบบนี้นะครับ บิดมางี้ก็หลวมนะครับ จะให้ตรงแบบนี้ก็หลวมนะครับ นี่นะครับ เข้าไปสุดก็แหงน เราจะมีวิธีการอย่างไรนะครับ ในการพันเทปพันเกลียวแล้วบิดนะครับ ให้ก๊อกประปานะครับ อยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องพันเทปพันเกลียวหลายครั้งนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปตาม คอยติดตามชมได้เลยนะครับ เอาละครับสำหรับเทคนิคและวิธีการพันเทปพันเกลียวนะครับสำหรับก๊อกน้ำนะครับ ให้หมุนแล้วพอดีนะครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ จะสาธิตให้เพื่อนๆชมนะครับ เริ่มต้นนะครับ เราก็ นี่นะครับ ใช้เทปพันเกลียวนะครับพาดแล้วก็พันในลักษณะที่ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ เคยสอนไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ให้เพื่อนๆทดลองเกลียวก่อนนะครับ เกลียวของ ก๊อกน้ำนะครับ กับเกลียวท่อประปานะครับ ว่ามันเข้ากันได้ไหมครับ ที่ช่างประปาลองไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วให้ใครเพื่อนๆนะครับ ลองพันไปสักก้อนนะครับ ประมาณสักห้ารอบนะครับ นี่นะครับ พอลักษณะการพันเราได้ประมาณสักห้ารอบแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการบิดนะครับ บิดเทปนี่นะครับ พันในลักษณะของ ให้มันเป็นเส้นนะครับ เริ่มตั้งแต่ประมาณกึ่งกลางนะครับ กึ่งกลางของเกลียวนะครับ นี่ครับ ก็ให้ทำเป็นเส้นนะครับ เรียงเลยนะครับ จากด้านกึ่งกลางนะครับ เข้าไปด้านในนะครับ นี่นะครับ พันให้เป็นเส้นนะครับ ให้มันชนด้านในสุดนี่เลยนะครับ แล้วก็วนมาอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ให้มันเป็นเส้นนะครับ นี่ครับ พอเราพันเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรา กลับมาพันในลักษณะปกตินะครับ ประมาณสักหนึ่งรอบนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันเป็นลักษณะ slope ขึ้นอย่างนี้นะครับ ด้านนี้จะหนานะครับ ด้านนี้จะบางนะครับ แล้วก็ให้เราลองไปใส่กับเกลียวของก๊อกน้ำได้เลยนะครับ เพื่อนๆสังเกตว่าเวลาเราหมุนเข้าไปนะครับ พอได้ครึ่งนึงนะครับ จะเริ่มฝืดละ นี่ครับ จะเริ่มฝืด พอเราเริ่มฝืดมากขึ้นนะครับ ก็ให้เราบิดเลยนะครับ บิดหาระยะที่เราต้องการเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะแน่นพอดีเลยนะครับ ก๊อกจะแน่นเลยนะครับ สาเหตุที่มันแน่นนะครับ ก็เกิดจากการที่ว่าเราพันเป็นเกลียวนะครับ พันลักษณะเป็นเกลียวเริ่มตั้งแต่ครึ่งหนึ่งนะครับ ของเกลียวของก๊อกน้ำนะครับ มันจะทำให้ เส้นนะครับ เริ่มอัดเข้าไปตรงบริเวณด้านนี้นะครับ นี่ครับ เข้าไปด้านนี้นะครับ แต่ว่าเราทำไว้ลักษณะ สามถึงสี่ เกลียวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็มันจะทำให้เราสามารถปรับระดับของก๊อกน้ำได้เลยนะครับ ต่างกับเราพันในลักษณะปกตินะครับ มันจะเป็นลักษณะของ เทปที่มีระยะเท่ากันนะครับ ความหนาจะเท่ากันตลอดนะครับ เวลาเราบิดนะครับ ถ้ามันไม่ชนตัวนี้นะครับ มันก็จะไม่แน่นนะครับ นี่นะครับ ครั้งเดียวครับพอดีเป๊ะนะครับแล้วก็แน่นด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับในการติดตั้งก๊อกน้ำประปานะครับว่าเราจะพันเทปอย่างไรนะครับให้เวลาเราหมุนแล้วพอดีนะครับเป๊ะไม่หลวมไม่หลุดคอนนะครับไม่มีการเอียงเลยไปนะครับหรือว่าตะแคงขึ้นตะแคงลงนะครับ อันนี้ก็จะง่ายเลยนะครับเปิดปิดก็ง่ายนะครับ ไม่หลวมไม่คลอนเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็มีเทคนิคเล็กน้อย ที่เพื่อนๆนะครับสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับมาทำให้เพื่อนๆรับชมได้ นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับหรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งที่มุม สั่นกระดิ่งได้เลยนะครับหรือกดติดตามที่มุมจอได้เลยนะครับถ้าช่างประปามีเทคนิควิธีการใหม่ๆนะครับก็จะ นำมาให้เพื่อนๆรับชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ